ครับ มาแล้วนะครับขบวน เก้าสี่ห้านะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางน้ำตก ตอนนี้มาแล้วครับ ครับคุณการลงแล้วครับ รถมาสิบเอ็ดโมง ยี่สิบนะครับมานะครับ อันก็เริ่มลงแล้วครับอู่ทอง ครับเรียบร้อยครับ อันต้อมครับ
บคลเก้าสี่ห้าอู่ทองไฟว่าติดเรียบร้อยผ่านได้เลยครับ
แล้วบอสซัมครับอันสตอม สี่สองสองหนึ่งครับ ไวครับไปไวมาก หมวกไปอยู่แล้วโอ้โหไปแล้วครับ เข้ารางประธานหนึ่งกาญจนบุรีไปแล้ว ครับมาครับขบวนเจ็ดสองหกนะครับหัวเป้าครับออกสถานีกาญจนบุรีครับ มารับสิบเอ็ดโมงสามสิบครับออกต่อ โอ้โห รีบครับ อันตราย ครับลงเรียบร้อยครับ อัสตอมครับ อัสตอมนะครับสี่สองหนึ่งเจ็ดครับ ครับไปแล้วผ่านเครื่องกั้นถนนอู่ทองครับ ขายยกขึ้นเรียบร้อยครับรถก็วิ่งผ่านได้ ครับขบวนสองแปดครับ น้ำตกธนบุรีครับมาแล้วครับ รถจากอัลสตอมครับ ครับอัลสตอมครับ สี่หนึ่งสามสามครับเครื่องแคท
ไปแล้วขบวนสองห้าแปดสองสี่หนึ่งสามสามนะครับ
ครับไปแล้วครับ อัลสตอมครับ วิ่งไวครับไปแล้วครับ
เก้า
ครับขบวนสองเก้าครับมาแล้วครับ สองเก้าธนบุรีน้ำตกครับมาแล้วครับ ครับคุณกันลงแล้วครับ
ตอนนี้สองตองไฟมาแล้วนะครับ
ครับลงแล้วครับสองฝั่ง แล้วจากอันซ่อมครับมาครับเพื่อกั้นลงแล้ว
อาตอมสี่สองสองศูนย์ก็ได้นะครับ
ของรอสองห้าเก้าอูทองไปว่าติดเรียบร้อยผ่าน
ครับอันซ่อม ครับอันซ่อมครับ สี่สี่หนึ่งแปดครับ ครับไปแล้วผ่านทางกั้นอู่ทองครับ โอ้โห ขบวนเก้าสี่หกไปแล้วครับออกสถานีกาญจนบุรีไปนะครับ เดี๋ยวเราเก้าศูนย์ห้าโมงเย็นครับ
มันปีนต้นปีนไส้เราอ่ะ
ครับ
มันแบบ ตอนที่มามันเอาอ่ะ สูตรนะครับ
ครับ ขบวนเก้าศูนย์ครับมาแล้วครับ น้ำตกปลายทางกรุงเทพครับ
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
ครับมาครับรถโดยสารางครับ
จะเลี้ยววันนี้ไม่ทัน
ครับมาครับ
ไม่ทันไม่ทัน มาได้แล้วขบวนเก้าหนึ่งศูนย์ แต่เราตอนขบวนรถผ่านเลยนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ครับ คันนำหนึ่งสองหนึ่งเก้าครับ ไปครับ คันท้ายหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกครับไปครับผ่านทางการอู่ทองครับ
อุ้ยไอ้เชี่ย
ไปแล้วครับ
เอ็นเค เอ็นเคหนึ่งสองสามเก้ากับเออ
ครับไปครับผ่านทางการอู่ทองครับ วันเสาร์ครับรอบสุดท้าย